ครับเช้านี้พามากู้ลอบป่าทุเรียนอีกแล้วนะครับ ไม่ได้ลงคลิปป่าทุเรียนมาเป็นเป็นอาทิตย์แล้วมั้ง หกโมงเช้าครับ มาดูกัน กู้ลอบปลาช่อนหน่อยนึงลอบปลานิลหน่อยนึง จะใช้เวลากี่ชั่วโมง มีตัวหนึ่งครับ ตัวสวยอยู่นะครับ ครับมาดูตรงนี้อีกสองลูกนะครับ น้ำขึ้นแล้วนะครับ ฝนตก น้ำขึ้นเราก็ต้องขยับถอยหลังนะครับ โอ้มีตายคารอบ โอ้ตัวปลาสลิดตัวสวยครับ นะพอน้ำขึ้นจะมีทั้งสลิดทั้งปลาหมอกลับนะครับเนี่ย อืมไม่น่าติดตาตายเลยไม่งั้นก็น่าจะมีตัวมากกว่านี้อยู่ เนี่ยถ้ามีปลาตายแบบนี้ครับยิ่งติดอยู่แถวงาด้วยปลามันจะไม่เข้าแล้วครับ โอเคเดี๋ยวไปดูลูกนั้นก่อนเลย ใกล้ๆกันนะครับ จะมีตัวไหม ไม่ใช่จะมีแต่ผักบุ้งอะ โอ้มีครับมี โอ้ใสสวยๆเลย หอยอะนะไม่ใช่ปลาโอ้ปลาด้วยปลาก็สวยครับ โอเคเลยสองตัวสวยๆแล้วครับ ส่วนหอยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย มาถึงลูกน้ำตื้นที่ที่เคยลงนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ตื้นแล้วนะครับน้ำขึ้นขยับขึ้น แต่จะมีตัวเปล่า มีอยู่ครับมีมี ว้ามีตัวครับตัวสวยอยู่ เอาได้เอาได้ มาดูลูกถัดมากันครับ น้ำตื้นครับ เนี่ยน้ำใสแจ๋วใช่ โอ้โหสามตัวครับ ไซส์มินิ ต้องปล่อยตัวหนึ่งแล้วครับ ได้อยู่สองตัว อ่ะ ยังพอเอาได้ครับ มาดูลูกริมสุดเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายทุกลูกนะครับถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งเนาะ ดูจะมีตัวไหม อุ้ย มีครับ มีตัวครับ พอน้ำมันขึ้นเยอะปลามันก็เลยครับต้องขยับ ต้องขยับขึ้นตามน้ำครับ ปลามันก็เลยเลาะออกข้างได้เนาะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยครับ พอปลาช่อนมันชอบเลาะอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราต้องย้ายขึ้นตื้นหน่อย รอน้ำขึ้นมาตั้งนาน ครับเดี๋ยวจะรีวิววิธีดักปลาช่อนนะครับข้างคลองเนาะ นี่นะครับเป็นคลองนะ นี่ เป็นคลองนะครับ คือถ้ามีจอบมันก็สวยครับแบบที่เขาใช้กันนะเนาะแบบที่เขาทำกันนะข้างคลอง ใช้จอบคุยคุยคุย แต่ผมจะไม่ใช้จอบนะครับ เพราะว่าดินมันนิ่ม ผมจะใช้ย่ำเอา โอ้ไม่ต้องย่ำมากด้วย เพราะว่าเป็นรอยช้างเก่า ช้างย่ำไว้ให้แล้วนะครับ สวยเลยนะตรงเนี้ย ผมกลัวอย่างเดียวครับกลัวเจ้าถิ่น มันมีเจ้าถิ่นดักอยู่เจ้าหนึ่ง รอบที่แล้ว ผมเนี่ยเนี่ยถ้าใครเคยจำโคกที่ผมชี้ช้างให้ดูเนาะตอนเจอช้างผมดักอยู่ตรงนี้สี่ห้าลูกครับเก็บของผมออกหมดเลยนะครับ ผมถึงไม่อยากจะเอามาดักแต่เอามาดักรีวิวให้ดูนะครับรอบสองงานะ ก็จะได้หมดทั้งปลากับปลาสลิดนะครับ รอบสองงา ความกว้างก็ประมาณสามสิบเซนนะครับ ความกว้างของปากงาเนาะ ปากรอบ ความยาวประมาณเจ็ดสิบนะครับ ลูกนี้ เจ็ดถึงแปดสิบครับประมาณเจ็ดแปดสิบเซน ประมาณประมาณเนาะเป็นเหล็กวายเมตรนะครับ วายเมตรแบ่งครึ่ง วายเมตรกลางนะครับแบบชนิดกลาง แบ่งครึ่ง ง่ายๆเลยครับ แต่ทำเรื่องมาก ผมไม่ได้ทำง่ายเหมือนเจ้าอื่นๆเขาทำรอบอ่ะเดี๋ยวให้ดูตอนดักเสร็จนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยครับดักเสร็จก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยปากทางเข้านะครับ แล้วก็ข้างบนก็ ผมพยายามจะทำให้มันธรรมชาติที่สุดนะครับ ไม่รู้จะรอดไม่รอดเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะเข้าไม่เข้าถ้ารอดนะ ผมจะเว้นไปสองวันนะ เพราะว่า รอบปลานิลผมสองวันกู้ที เดี๋ยวไว้มาลุ้นกันครับ ครับรอบปลานิลลูกแรกนะครับ พอได้ครับ หกตัว นี่ครับมาลุ้นลูกนี้กัน แดดส่องนะครับผมมองไม่เห็นหน้าจอเลยนะครับ ดูดิ มีชนอยู่นะครับ มีชนอยู่มีชนอยู่ หลอกกระเทือนเลยนะครับ โอ้รู้สึกว่าจะเยอะอยู่นะครับ โอ้ย ปะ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  โอ้โหสวยงามมากครับลูกนี้ ไปกันไวๆเลยนะครับ มาดูลูกต่อมากันเลยนะครับ รอบลูกนี้เก่าๆแล้วนะครับ ผุๆเลย มีชนอยู่นะครับ พอมีครับพอมี อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ยไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย น้ำขึ้นครับเป็นไง งานเข้าครับ โอ้ น้อยกว่าลูกนั้นหน่อยครับ เห็นเลย ครับมาดูอีกลูกครับ หกเจ็ดตัวครับ โอเคสวยๆเลย ครับมาดูกันนะครับ ปลาช่อนนะครับเช้านี้นะครับ นั่นนั่นนั่น ไอตอนถ่ายไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้มีตัวใหญ่เข้าเลยนะครับไอลูกที่ถ่าย ไอตัวใหญ่ๆนี่เข้าลูกไม่ถ่ายนะนะครับ แม่ ขายหน้าจริงๆน่าจะได้อยู่สูสีสิบโลครับ เดี๋ยวไปดู โอ้โอ เดี๋ยวไปดูบินกันเนาะ ว่าวันนี้จะได้ กี่ตังกัน เก้าโมงนะครับกู้จากหกโมงถึงเก้าโมงใช้เวลาสามชั่วโมงนะครับ นี่คือปลานิลนะครับพอได้ครับปลานิลไม่เยอะ ตัวไม่ค่อยโตครับถ้าเป็นปลานิลถ้าเป็นไซส์โลนี่โอ้โหในเรือนี่ก็เอากันไม่ไหวครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นสองตัวโลสามตัวโลเงี้ยครับเยอะ โอเคเดี๋ยวไปดูบินกัน ชั่งไปแล้วเนาะ เครื่องคิดเลขคิดสู้คนแก่ไม่ได้นะครับ
อืม กินเบอร์กัน
คือคิดเลข
กินกับเบอร์กัน
คนแก่คิดสมองไวฟ้า โอเค โอ้กระเป๋านี่มีเป๋าเล็กเป๋าน้อยอีกเนาะ
ถูกไหม
โอเค พันสาม หกสิบโอเค